<laughs> สวัสดีครับนะครับนี่นะครับวันนี้จะมาทำคลิปขึ้นเอ็นนะครับ ก็แน่นอนนะครับตัวนี้นี่มาดูกันก่อน Auraspeed Fantome นะครับสำหรับผมเนี่ยเป็นไม้สาย speed ที่น่าจะไว top top และของ Victor ณตอนนี้นะครับ ใครชอบยี่ห้อ Yonex นะครับ แล้วชอบ Nanoflare เจ็ดร้อย หรือ เจ็ดร้อย Pro มาลองตัวนี้ดูใกล้กันมาก ๆนะครับ แล้วก็แต่ผมว่าเฟรมมันดีว่ะนี่เฟรมมันบางมาก บางมากๆ บางมากๆ แล้วด้านข้างก็ไม่หนาด้วยนะครับ ใครอยากลองแบบสาย speed แท้ๆนะ มาลองดูมาลองดูนะครับอ่ะเดี๋ยวมาขึ้นเอ็นกันนะครับ เอ็นที่ขึ้นนะแน่นอนนะครับ วี บี เอส หกสิบหก นะครับ โอเค คนอื่นเขาจะเรียกนาโนแต่ว่าเวลาเราเข้าใจก็คือ วี บี เอส เนี่ยจะเป็นตัวท็อปแล้วนะครับ ถ้าเป็น วี เอส ก็จะเป็นตัวตัวแถมนะ ตัวนี้คือตัวท็อปนะครับ ก็เด้งสุดๆนะครับ แล้วมาฟังเสียงกัน ลืมลืมนะครับ นี่นี่เสียงนะ วี บี เอส หกสิบหก เสียงมันจะใสๆนะครับ อันนี้คือ Fantome นะดูดิ เนี่ยดูความบางของเฟรมเลยบางมากนะครับ บางมากครับก่อนปึ๊บอืมปึ๊บนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วมาฟังกันดูดิเสียงดีอ่ะผมก็ตีขึ้นมาตีเองไม้เลยนะรุ่นเนี้ย
เออ
นะครับปึ๊บนี่
เต้นด้วย ต้องเต้นด้วยต้องโยกด้วยเออเออ
<laughs> เสียงมันใสจริง
<laughs>
เนี่ยเสียงดีนะ โอเคอยู่ โอเคอยู่